กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EROSchanel กันอีกเช่นเคยนะครับผมและวันนี้นะครับผมเราก็อยู่กับเกม FC Online กันอีกเช่นเคยนะครับผมและใครนะครับที่เพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับผมสำหรับคอนเทนต์ FC Online นะครับผมจะเติมแค่500 บาทนะครับจากคูณ2นะครับผมและเราจะซื้อ Battle Pass นะครับทั้ง pass หลักแล้วก็ pass รองนะครับผม2 pass นะครับผมแค่นั้นนะครับแล้วก็ EP นี้นะครับพิเศษนิดนึงนะครับเพราะว่าเขามีกิจกรรมลดราคาด้วยนะครับผมนี่เลยครับผมตรงนี้นะครับผม ซึ่งผมไปสุ่มนอกคลิปแล้วนะครับผมได้ทั้งหมด 80% นะครับผมส่วนลดของผมเนาะนะครับผม ก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าเรานะครับผมเหลือจาก Battle Pass เท่าไหร่เดี๋ยวเราค่อยมาไล่ซื้อตรงนี้ละกันเนาะนะครับอ่ะ เอาเป็นว่านะครับก่อนอื่นเราไปซื้อทางฝั่งของ Battle Pass ก่อนเลยละครับเพื่อนๆเพราะว่าตอนนี้ผมทำภารกิจทุกอย่างจบแล้วนะครับ ซื้อ pass ครับผม โอเค เอา pass ใหญ่ก่อนเลยครับ พรีเมียมครับผม แล้วก็ standard ครับ โอเค เราเหลือ FC ทั้งหมด 16,000 FC นะครับเดี๋ยวเราไปดูก่อนว่า เราสามารถซื้ออะไรได้เพิ่มอีกนะครับในตรงนี้นะครับผม 16,000 โอ้โหผมอยากได้เนี้ย เขาบอกว่าการ์ดไอ้ลุ้น UT เนี่ยดีครับ แต่ FC เราไม่พอครับผมเอาเป็นว่า400,000 FC อันนี้ก็น่าสนนะครับ เอาแบบประหยัดไหมนะครับผมการันตี8เนาะนะครับผม104อันนี้การันตี8มีปีอะไรบ้าง มียูเวนตุสนะครับ FCA ส่วนอันนี้ อันนี้ล่ะ อันนี้มี UT ครับ ผมว่าผมเอาอันนี้ดีกว่า1ชิ้นครับ ซื้อครับผมโอเคนะครับผมก็ซื้อมาแล้วนะครับอ่ะ ตอนนี้เหลือ 4,000 อันนี้เพิ่มได้ปะ อ่ะขอเพิ่มเลยละกันอ่ะให้หมดครับผม โอเคเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราจะเปิดนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันใหม่เนาะนะครับตอนนี้นะครับผมอ่ะประมาณนี้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งของ นี่ครับ Battle Pass ของเรานั่นเองนะครับผมนี่เลยนะครับผมรับมาทั้งหมดเลยครับ อันนี้เป็นพรีเมียมนะครับผมแล้วก็ Standard ครับ รับมาเลยครับโอเคนะครับผมไทเบตก็ไม่มีเนาะนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า นี่เลยครับ สำหรับการ์ดในวันนี้ที่เราจะเปิดนะครับผม รับมาเลยครับ โอเคแล้วก็รับ pass มาด้วยครับ โอเค แล้วก็ตัวนี้ ซึ่งของดองผมไม่มีนะครับเพราะว่า ต้องทำกิจกรรมของเกมด้วยนะครับแล้วก็ไม่ได้ดองด้วยอ่ะมีแค่5ชิ้นอ่ะเราไปเปิดนิดนึงนะครับผมเผื่อได้แบบของดีมาเปิดด้วยเนาะนะครับ อ่ะ5ครั้งครับ ปึ๊บ โอ้ SVP 1วันครับโอเคส่วนลดภาษี 10% นะครับผมประมาณนี้ ส่วนอันนี้ผมทำคลิปเปิดผ่าน TikTok แล้วเนาะนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น TikTok ผมให้นะครับฝากเข้าไปกดติดตามผมด้วยนะครับผมอ่ะ ประมาณนี้นะครับผมอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูของทั้งหมดก่อนเนาะโอ้โห CP อย่างเยอะครับต้องการเลยครับเพราะว่าจะเอาไปสุ่มพวก โค้ดเนาะนะครับผม ได้มาทั้งหมดเท่าไหร่เอ่ย 58,000นะครับถือว่าเยอะนะครับผมแล้วก็ ผมมีลอตเตอรี่ด้วยปะมีอันเดียวเองอ่ะเปิดไปครับ ได้เลยเอ่ย โอ้ได้เงินครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรามาดู BP กันเลยครับว่า BP ทั้งหมดของเราจะได้เท่าไหร่นะครับ เลือกทั้งหมดครับ ไปครับ ตอนนี้ผมมีอยู่5.5 ล้านเนาะลืมบอกไปนะครับผม คือเป็น7ล้าน8ล้าน เท่าไหร่เอ่ย เอ๊ะมีค้างนิดนึง10ล้านนะครับ ยังไงยังไหลอยู่ยังไหลอยู่ จะขึ้นเป็น11หรือเปล่าน่าจะไม่ถึงครับ น่าจะได้แค่10ล้านครับผมสำหรับ BP ได้มาทั้งหมด5ล้านกับอีก1แสนเนาะนะครับผมประมาณนี้นะครับ มา สำหรับแพ็คเนาะก็โอ้โหค่อนข้างที่จะเยอะเลยเดี๋ยวผมขอเปิด เกลือก่อนแล้วกัน เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นเกินไปนะครับผม ปึ๊บ การลุ้น5ครับ อากาศการันตี5ขอไปครับผม ปึ๊บ ทั้งหมดเลยครับ มา114น่าจะมีไฟอยู่ครับผม ไปครับ ยังไงจังหวะนี้ มีไฟให้หรือเปล่า12ชิ้นครับผม ไปแล้วครับ ไฟอยู่แล้วครับ UCL ฮาเลนปะ ฮาเลนครับฮาเลนบวก5ปะ ฮาเลนบวกโอ้390,000เลยนะครับผม โอเคที่เหลือก็อุ้ยหลักแสนมีอยู่2ตัวตัวเดียวนะครับผมมีตัวนี้นะครับแล้วก็ฮาเลนนะครับผมประมาณนี้สำหรับการ์ดบวก5เนาะ อ่ะนะครับเดี๋ยวผมขอ ลุ้นก่อนอันนี้5-8 2ใบ อันนี้6-8อ่ะขอ5-8 103ครับ ขอโอ้โหมีแต่ปีดีๆครับขอบวก8สักตัวหนึ่ง ไป LD ก็ได้ครับผมเบนเซม่า LD ก็ได้ขอเป็นมาดริดครับ มีไฟไหมโอ้โห DC ไม่มีไฟครับ8ก็น่าจะไม่แพงครับตัวนี้ มาครับ6-8ครับผม5-8ครับขออภัย กดที่คำว่าชิ้นครับไป คือพาร์ทรอบนี้ผมรู้สึกว่าปีแบบเขาดีเยอะนะ โอ้โหไม่ไฟครับ โอ้โหโซชาครับผม มาครับ เอ๊ะเดี๋ยวนะเมื่อกี้ ผมเห็นการ์ด3 ถึง 8 3 ถึง 8มี CC DC เจนันแล้วก็ UT ครับ ไปครับ จะพ้น3หรือเปล่าพ้นอยู่นะครับผม <laughs> ไม่พ้นครับไม่พ้น3นะครับผม อ่ะนะครับ เป็นการ์ดนี่ครับผมเป็น6 ถึง 8อันนี้6 ถึง 8เหมือนกันครับผมอันนี้เป็นการ์ดอ104เอาเป็นการ์ดอก่อนแล้วกัน ไป ยังไง มีไฟขอ8เถอะ มีไฟ DC ครับ เยอรมัน CM ใครวะ โอ้โห7ครับผม รู้สึกว่า ใจไม่ค่อยดีครับผม ต่อไปนี้เป็นการันตี8ครับอ่ะยังครับผมยังเหลือใบนี้นะครับผม6 ถึง 8ครับ ขอดีๆให้ผมเถอะ กดที่ตัวเด็กครับไป ตอนนี้เรายังไม่มี8สักตัวเลยนะครับผม LN บวก8อิตาลี CF ใครอะ8ปะ8หน่อย8ครับเดียวเปโลนะครับผม8มาแล้วนะครับผม โอเค ขอเป็นการ์ดอก่อนแล้วกัน คือยังไงก็8ครับ UT MDL LD คือปีแบบเบิ่มๆทั้งนั้นนะครับผม ไป การันตี8ครับผม CC ครับ โอ้โหสเปน CDM บุตเกตปะ ไม่แพงครับบุตเกต 900,000 นะครับผม2ใบสุดท้าย เอาปีนี้ก่อนแล้วกัน เยอะสุดนะครับผม ไป ขอเป็นเพลงเธอหลักล้านมาแค่ตัวเดียวเอง เฮ้ย โอ้โห โอโคชาปะ โอโคชา 400,000 ครับ โอ้พาร์ทรอบนี้ผมเกลือมากครับผม มา ไปท้ายครับผม กดที่คำว่าชิ้นเมาส์หายครับ ขอร้องละ ขอหลักล้านขึ้นหน่อยเถอะ ไป ขอมาดริดสักตัวหนึ่ง โอ้ DC ครับ โอ้สเปนอีกแล้ว ST ใครอะ ลาอูปะ บูตาเกนโยครับ โอ้โห ก็มาดริดแหละนะครับผมแต่ ไม่คิดว่าจะเกลือขนาดนี้เนาะนะครับผม โอ้โห pass รอบนี้ผมโคตรเกลือเลยครับอ่ะนะครับผมทั้งหมดเนาะที่เราเปิดได้เนาะนะครับก็ประมาณ5ล้านล้านเนาะนะครับก็ เกลือครับ นะครับผม
2,000 years later.
โอเคครับเพื่อนๆตอนแรกผมว่าจะจบคลิปไปแล้วนะครับผม แต่แพ้เสียงในหัวครับ ในเมื่อBattle Pass เกลือนะครับ ผมต้องมาจัดแพ็คนี้ครับ ลดราคาครับผม ผมไปเติมมาอีก500ครับได้มาทั้งหมดแสน FC เนาะนะครับผม ขอ อ่ะอันนี้ใบหนึ่งแล้วกัน โอเค แล้วก็ UT ครับเขาบอกว่าร่ำรวยหน่อย อันนี้ผมซื้อได้ยังผมซื้อได้แล้ว ผมเอาแพ็คนี้มาเลย โอเคแพ็คใหญ่นะครับแล้วก็อีก 9,000 เนาะ 9,000 ผมได้แค่แพ็คนี้ครับ เอามาเลยครับ โอเคหมดนะครับผม แพ้เสียงในหัวครับ เสียงในหัวบอกโอ้โหเกลือขนาดนี้ต้องจัดเพิ่มแล้วนะครับก็ตามนั้นครับผม โอเคนะครับในแพ็คนี้ก็ได้เงินมาอีก3ล้านเนาะนะครับแล้วก็การ์ดการันตี8นะครับแล้วก็ SVP 7 วันนะครับผมแล้วก็มีโค้ดนะครับผมมา เดี๋ยวเรานะครับเปิดโค้ดกันก่อนนะครับมาดูกันว่ามีโค้ดอะไรที่เราสามารถใช้ได้หรือเปล่า จังหวะนี้โค้ดอะไรเอ่ย อุ๊ยเอาไว้เล่น Manager ได้นะเนี่ย โอเคเลยครับผมก็ได้อยู่นะครับไม่น่าเกลียดเนาะนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาดู BP กันเลยนะครับผม ตอนนี้ผมมีทั้งหมด9ล้านเนาะผมไปเผลอแบบ กดใช้นะครับผมโอ้โห โอเคมาอีก4ล้าน9นะครับมี14ล้านนะครับตอนนี้นะครับผม มาแพ็คครับ เอาเป็นการ์ดออแล้วกันนะครับเอาการ์ดนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ไปครับการันตี8ขอร่ำรวยกับเขาหน่อยเถอะ104ครับซีซี เกาหลีซอนปะเฮ้ยซอนครับซอนเท่าไหร่ซอนแพงหรือเปล่า ตีซอนครับโอ้โห700,000ยิ้มมาแต่ไกลแล้วครับตีซอน อ่ะเดี๋ยวขอ การ์ดเป็นนี้แล้วกันนะครับ top 300นะครับผมการันตี8เนาะ ขอโดมา ดูซีซีมาไปคริสเตียโนโรนัลโดซีซีครับ โอ้โห ดูปีสิครับ โอ้โห700,000ครับผมปาเลโฮครับ หมดเร็วจังเลย มา ขอยูทีบวก8สักตัวหนึ่ง กดที่คำว่าชิ้นครับ ไปครับผม จังหวะนี้ยูทีเธอ โอ้ DC ครับ ตุกใครเนี่ย มาเลสปะเนี่ย โอ้ไม่ใช่ครับโอ้โห200,000ครับ โอ้โหงอมมา ครับ110บวกครับผม CU เท่านั้นครับ MDL ก็ขอโดครับดูที่ขอโด ไป110ครับ กระตุกอย่างนี้ โอ้โห24 EP อาร์เจนตินาแมนยู ไอ้นั่นปะกานาโชปะ อุ้ย8 ล้านเลยเหรอ กานาโช8 ล้านครับ โอ้แต่ก็ นั่นแหละครับผม นะครับผมก็มาดูกันครับว่า ผมได้รวมๆเบ็ดเสร็จแล้วเท่าไหร่นะครับเพิ่มเติมเนาะนะครับผมเต็มตลาดครับ ได้มา11 ล้านล้านนะครับผม ทำไมมันเกลืออย่างนี้วะโอ้โหตัวนี้ก็เต็มตลาดครับ เฮ้ยแต่ซอนตลาดว่าง ผมขายสูงได้ปะ อ่ะขายสูงซอนไปครับ ปาเลโฮเขาเคยอยู่มาดริดปะ ประวัตินะครับผมอยู่มาดริดนะครับผม แต่ stat น่าจะ ไม่ค่อยเท่าไหร่ปะโอ้โหดูดิ ไม่โอเคครับขายไปครับผมไป บูตาเคนโยผมยังไม่ขายนะผมขายไปก่อน แล้วก็ตัวนี้ครับ เต็มตลาดครับผม คิวที่18นะครับผมส่วนกานาโช ผมขอ85ถ้วนแล้วกัน ไปครับ โอเค ทั้งหมดทั้งมวลก็มีขายแค่บางตัวเนาะนะครับผมขายได้นะครับที่เหลือก็ยังขายไม่ออกโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าเมื่อชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ